บ่ได้เบิ่งออนไลน์วะ ตั้งโต๊ะไหน เยี่ยมเยี่ยม โอ้เยอะแยะ บัวมาศ ดังเลยนะ เสียงดังเลย <laughs> กันละ
หนึ่งสอง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หนึ่งสอง
ชูกำปั้นเด้
อันนี้นะครับอันนี้นะครับ ไหนได้ป่ะ
หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศ ท่านผู้นำฝ่ายปกครองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศคณะครูโรงเรียนหนองแวงน้ำตุ คณะครูโรงเรียนบ้านบัวมาศ แขกผู้มีเกียรติและผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านครับ กับผมนายปราโมท นันทขามหัวหน้าสำนักปลัด พร้อมด้วยพนักงานส่วนตำบลและคณะกรรมการผู้จัดการ ฝึกอบรมทุกท่าน ได้ร่วมกันจัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2568 ในวันนี้ ก่อนอื่นกระผมได้ขออนุญาต เรียนถึงวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมในครั้งนี้ขอสังเกตดังนี้ ในอนาคตปัญหายาเสพติดยังคงมีแนวโน้มรุนแรงและนับวันจะ ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประชาชนได้คาดหวังให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งรัดการควบคุม ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อจะให้มีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในการดำรงชีวิตของตนเองและของบุตรหลาน ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศจึงจัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ เกิดเครือข่าย การมีบทบาทและการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงน้ำตุ และคณะครูโรงเรียนบ้านบัวมาศเจ้าหน้าที่ จากรพ.สต. บ้านบัวมาศตำบลบัวมาศนะครับสมาชิกสภาบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพนักงานส่วนตำบล รวมจำนวนทั้งสิ้น 135 คน ซึ่งในการดำเนินการครั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากคณะวิทยากร จากสถานีตำรวจภูธรบรบือ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมจึงขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศ ได้กล่าวเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2568 ต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ผู้บังคับบัญชาของ คณะนักเรียนก็คือคุณครู ทั้งสองโรงเรียน พนักงานเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศ แล้วก็ คณะนักเรียน ทั้งสองโรงนะครับ เมื่อกี้ก็มีศูนย์เด็กเล็ก ที่เข้ามาร่วมกับเราด้วย ครับแต่ว่า ก็ได้แยกย้ายไปตอนที่เราเข้าห้องไปแล้ว จากการรายงานของ ท่านหัวหน้าสำนักปลัด ได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ ซึ่ง วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อป้องกัน ไม่ให้ปัญหายาเสพติดเข้ามาลุกลามเข้ามาถึงพวกเรานี่แหละ จากการที่พวกเราได้เดินรณรงค์ นะครับ ร่วมกันเดินรณรงค์ ผ่านใจกลางหมู่บ้านผ่านถนน รณรงค์เขาบอก นะครับไม่อยากให้มีคนในชาติ สูบกันจนติดงอมแงม นะครับคนจีนติดฝิ่น ทีนี้พอติดฝิ่นเนี่ย คนได้บอกไปแล้วว่ายาเสพติดหลายชนิด อยู่ที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ อยู่ที่แถวประเทศเมียนมา แถวลาวแถวเนี้ยแหละที่เป็นแหล่งผลิตยาเสพติด ใครรู้จักยาเสพติดบ้างครับพูดตั้งนานแล้ว ใคร เอาไม่ยืนก็ยืนหน่อยยืนหน่อย มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ เรามีไม้อยู่ตัวไหม ขอ
เสพติดชนิดหนึ่งที่เสพเข้าไปแล้วจะทำให้เราติดค่ะ
อ๋อเสพเข้าไปแล้วจะทำให้เราติดปรบมือให้เขาหน่อยครับ เอาแสดงว่าไม่เคยเห็นใครเคยเห็นบุหรี่ไฟฟ้ายกมือ บุหรี่ไฟฟ้ายกมือยกมือ ขนาดนี้เหรอ เอายกไว้ยกไว้ ยกให้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยคนที่รู้จักบุหรี่ไฟฟ้านะนี่แสดงว่ามีองค์ความรู้อยู่นะเนี่ยมีความรู้อยู่ เอามือลงลูกมือลงครับ เสพลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าใครเคยลองสูบยกมือยกไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ตำหนิติเตียนอะไร ใครเคยลองยกมือ ใครไม่เคยลองยกมือ ใครไม่เคยลองยกมือ บางคนยิ้มยิ้ม เขาชักชวนให้เรา ลองมึงจะลอยกันนะว่าอยู่ ลองมึงจะเปลี่ยนกันนะ แต่จอกเท้ได้ว่าอยู่เห็นไหม พ่อกล้า ถ้าเขาว่าอย่างนี้เราจะเป็นไง โอ้ก็อยากกระจอกอยากไปลอง ยาเสพติดนี่ เป็นสิ่งที่ควรลองไหม ควรลองไหมครับ ไม่ลองนะครับเพราะไม่ลองเราก็รู้ว่ามันไม่ดีใครๆเขาก็บอกอยู่แล้วเราว่ามันไม่ดี นะครับอย่าไปลองเพราะมันติดง่ายแต่ว่าเลิก ยาก ติดง่ายเลิกยากนะครับไม่ลองก็รู้ ไม่ต้องไปลองหรอก นะ ปรากฏว่า แรกๆมันก็ดี นะสามารถขยัน กินแล้วก็กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงขยันแต่ พอเสพไปนานๆกินไปนานๆปรากฏว่าต้องกินเพิ่มจากวันละเม็ดเป็นวันละ2 เม็ด จากที่เคยไปเรียนขยันขยันก็ ถดถอยผลการเรียนก็ถดถอยลง อายุม.3 บ้างยกมือ อาหนู มือลงครับ อายุม.2 มือลงครับอายุม.1 มือลงครับขอบคุณครับ ถามว่า เราเรียนในระดับมัธยมแล้วเนี่ยมีเป้าหมายมีความตั้งใจมุ่งมั่นว่าอยากจะเป็นอะไรหรือยัง คิดเอาไว้หรือยังลูก ยังไม่คิดเลย ใครยังไม่ได้คิดเลย ใครยังไม่คิดว่าจะเป็นอะไรยกมือ จะเป็นอย่างหมดเพราะท่านอยากแล้วจะเป็นอยู่ยกมือหน่อย โอ้ อ่ะมือลงลูกมือลง วายุคิดไหม ยังไม่คิดเลย ต่อไปนี้หนูจะต้องเริ่มคิดแล้ว เริ่มคิดว่า ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างนอ เรียนจบม.3นี่สิไปใส่นอ สิต่อม.4 ม.5 ม.6 บ่ สิไปเรียนเทคนิค จบมาสิไปทำงานอันนั้นอันนี้ ต่อไป เป็นอภิชาติบุตรเป็นบุตรที่ จะต้องตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่
ไปเฮ็ดงานซอยแม่
ไปเห็นงานซอยแม่เอา เฮ็ดยังเห็นงานซอยแม่ เฮ็ดหยัง เอามันอันที่เขาเองนั่นล่ะ
กวาดบ้านครับ
เฮ้ย
กวาดบ้านครับ
นี่ยังบอก
กวาดบ้านครับ
บอกบ้าน เนอะ
กวาด
โอ้กวาดบ้าน อย่างนี้ ท่านเป็นผู้ที่มีความ ชำนาญในเรื่องของสิ่งเสพติด มีประสบการณ์เคยเห็นเคยจับกุมเคย พาผู้ที่ ติดสิ่งเสพติดไปสู่กระบวนการเลิกแล้ว ผมก็ขอเปิดกิจกรรมการอบรมสิ่งเสพติดสำหรับนักเรียนของ ตำบลบัวมาศของเราทั้งสองโรงเรียนณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านเจริญโสเกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศนะคะที่ให้เกียรติมา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในวันนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านวิทยากรทั้งสองท่านก็ได้เดินทางมาถึงห้องอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเป็นฮีโร่ได้นะเดี๋ยวเบื้องหน้าฮีโร่ไว้เด้อ เทอมต่อมาเราสิสอบได้ที่หนึ่งนะคะ ผู้ใดนะคะขอประกาศไว้ณที่นี้เลยว่าถ้า นักเรียนคนไหนที่เคยสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วสามารถเลิกได้ ให้บอกคุณครูมาบอกอบต.สิออกใบประกาศให้แล้วก็มีรางวัลให้พร้อมนะคะ เลิกก็ไม่เลิกมือเดียวเด้เลิกติดต่อกันอย่างน้อย6 เดือน6 เดือนเราจะมาบอกเด้อ นับตั้งมือนี้เด้อค่ะ ย่างไปบอกคุณครูเลยกับห้องเรียนแล้วบอกว่าคุณครูครับผมสมัครเข้าร่วมโครงการเลิกบุหรี่ไฟฟ้าเลิกบุหรี่ เลิกยาเสพติดเลิกทุกอย่างอันใดอันหนึ่งก็ได้ถ้าสมมติว่าผมนี่ละศูนย์รวมยาเสพติดแต่ว่าผมสิเลิกแค่บุหรี่ไฟฟ้าก่อนหมู่วางเสีย ถ้าเลิกได้เมื่อแห่งซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ ขอมอบเวทีนี้ให้ท่านเลยนะคะอันนี้ถ้าสมมติว่าน้องเขามีการตอบคำถามมีรางวัลค่ะ
ครับ กราบเรียน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศนะครับและเจ้าหน้าที่อบต.บัวมาศและวิทยากรแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมทุกงานครับตุบัวมาศโอเคมีแต่คน ขาวๆน่ารักเลยวันนี้ ครับก็ผมแนะนำตัวรู้จักกันก่อนนะครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับแนะนำตัวอีกครั้ง ผมพันตำรวจตรีอาญาสิทธิ์พินิจเมืองครับก็คนบ้าน นาขาดอนแดงนะครับผมแต่ว่ามาเติบโตอยู่ที่วรบือนะครับผม ลงวรบือก็อยู่วรบือเลยนะครับ